มันเป็นตาย่านเหรอ เอ๊ะ
เฮ้ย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  โอ้โห
อ๋อมันจบแล้ว
ไอ้เจ้าอย่าเฮ็ดคักหลาย
จนดูแลพ่อหน่อย
ไม่มีความพอดีเลย
เจ้าอย่าเฮ็ดคักหลาย
เป็นยัง
เจ้าไปคัก เฮ็ดงานก็คัก
มือแรกมันสิเดาบ่ได้บ่
แต่เงินมาหลายๆเจ้าบ่ได้ใส่ดอก
เป็นยัง
พูดน่ะผู้เก็บไป
เดี๋ยวเก็บให้เอง
เดี๋ยวเก็บ
ไม่ต้องห่วง
ช่วยกันสร้างช่วยกันสร้างนะครับ
โอ้โห
วันนี้
ตั้งแต่ใจเกินร้อยปิดวงมา1 เดือนกว่าแล้วนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ผมช่วงเดือนนี้สิงหาคมเต็มเดือนคือผมมาเป็นลูกน้องของแอนอรดี
ใช่แล้ว
ผ่านมา15 กว่าคิวแล้ว
ทำไม
หัวหน้าครับขอตังค่าตัวหน่อย
ไม่มีตังค์
ได้ยินข่าวว่ากินเขาก็ได้ของเงินติ
ลงเซเว่น
ลงเซเว่นก็ได้ของเงินโอ้ย
ธรรมดา
นะครับนะฮะ
ประหยัด
ประหยัดต้องประหยัดช่วงนี้นะครับ
ใช่
ต้องขอบคุณ ร้านปั๊มน้ำมันด้วย
เกี่ยวอะไรกับปั๊มน้ำมันคะ
ไม่
อ๋อ
ด้วย
อ๋อพูดถึงว่าให้โอกาสวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเงินอะไรเลย
ไม่ได้เกี่ยวหรอกก็สงสัยว่า ไอ้รูปเนี้ย ต้นฉบับคือใครก่อน
อะไรอ่ะรูปอะไร
ข้างหลังเหรอ
ใช่
มัน
ใช่
ครูกอบมีแต่เจ้าละสงสัยเพื่อนเขาจะมาสงสัยดอก ถ้าข่อยก็ยังมาคืนพ่อ
พี่รู้แล้ว
จังไหนครับ
ดาก เหมือนเลย
ก้น
เหมือนเลย
ก้น
เมื่อคืนผมก็เห็น
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว แดนเซอร์ผมบ้าผู้ชายแล้วแดนเซอร์ผม
เดี๋ยวตั้งใจทำงานหน่อยนี้ไม่เคยสอนเลย นี่ไม่เคยสอนเลย
ถ้ารอ
กาฬสินธุ์ขาวมาก ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะคะ ผู้สาวกับขาว
อย่ามาสั่นมาสี่หรอก
อหย่าง
ผมเป็นผู้ชายผมยังมักเล่าเลย
แล้วกินสปอตไล่เลย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อค่ะ